ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในลำดับต่อไปนี้ ท่านจะได้ชมการชกชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนสหพันธ์มวยแห่งเอเชียในรุ่นฟลายเวทที่ว่าง ในพิกัด 112 ปอนด์กำหนด 12 ยก ระหว่าง นักชกทางด้านมุมแดง เจ้าของตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชียรุ่นฟลายเวท นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้ 112 ปอนด์ ขอเสียงปรบมือให้กับ Morakote Patanakan Gym ครับในขณะที่นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เป็นรองแชมป์ชาวอินโดนีเซีย เดินทางมาจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้ 112 ปอนด์เท่ากัน ขอเสียงปรบมือให้กับอิโด้ อังโกโร่ ครับเราจะขอเวลานำท่านไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันเลยครับ
ครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการแล้วนะครับ เป็นการชกชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างรุ่นฟลายเวทของสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย หรือว่า ABF นะครับ ระหว่างนักชกไทยมุมแดง มรกต Patanakan Gym นะครับเป็นเจ้าของแชมป์ WBA เอเชียด้วยนะครับ วันนี้จะมาลุ้นล่าเข็มขัดแชมป์เส้นที่2ครับพบกับอิโดอังโกโรครับเป็น นักชกชาวอินโดนีเซียนะครับ มรกตนั้นปัจจุบันอายุ 23 ปีนะครับเป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ผ่านการชกมวยไทยมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนมวยอาชีพก็22 ครั้งนะครับชนะ 18 แพ้ 4 ชกมวยไทยในนามของปานเทพมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ชื่อจริงว่าภาคภูมิเหมราช ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ คณะพละศึกษาครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ส่วนนักชกอินโดนีเซียครับอายุ 32 ปี เดินทางมาจากกรุงจาการ์ตานะครับผ่านการชกมวยอาชีพมา 37 ครั้งชนะ 21 แพ้ 16 นะครับ ไปเดินทางมาชกกับนักมวยไทยมาแล้วหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่น9 แสน นี่มีดีกรีเป็นอดีตแชมป์โลกเลยนะครับแล้วก็นกน้อยยอดมงคลนะครับ กระดูกชั่วโมงบินถือว่าไม่เบาเลยนะครับนักชก แดนอีเหนารายนี้ครับ ผู้ตัดสินบนเวทีครับพงศักดิ์แป้นลำม่อมครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านก็มีณรงค์ตันบุญมีศรีนินมีเพชรแล้วก็ออมสินวัฒนกุลครับ ลุ้นเด็กไทยครับจะ ล่าบัลลังก์แชมป์เส้นที่2ในชีวิตครับเคยเป็นแชมป์ WBA เอเชียมาแล้วครับ112 ปอนด์ วันนี้มาชิงสถาบัน ABF ครับ สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย เดินเข้าหาเข้ามรกต บุรีรัมย์นี่เป็นเมืองรวยเรียกว่านักชกดังเลยนะครับ โอ้โหครับสมจิตจงจอหอก็เหรียญทองโอลิมปิกครับมาจากบุรีรัมย์ คมพยัคฆ์ก็อดีตแชมป์โลกสถาบันหลักครับบุรีรัมย์เหมือนกันยอดมวยไทยนี่ก็เพียบเลย พวกแสนเชิงนำพลนำขบวนนี่บุรีรัมย์ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้มาดูมรกตครับคือลูกใหม่ครับอายุเพียงแค่23 ปี ยกแรกครับกำลังจะหมดยกแรก ครับ อีโดอังโกโลแม่มีขยับหลอกล่อด้วยหมดยกก่อนครับ ครับตัดกลับมา เป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ ยกสองเริ่มครับ
ขอขอบคุณคุณสมควรโอบอ้อมลำโพงโอบอ้อมบริษัทโอบอ้อมอุตสาหกรรม 1994 จำกัด คุณจุลานัทจงสมชัยเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่า ถนนลาดย่า 16 เปิด 10 นาฬิกาถึง 5 ทุ่ม ทุกวันไม่มีวันหยุด คุณไพศาลเวชพงษายาแก้ไอตราเสือดาว ยาดองเหล้าแสงสว่างตราค้างคาว ท่านสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบก บริษัทกิจไพบูลย์อิมปอร์ตจำกัดให้การอนุเคราะห์การสนับสนุนทุกครั้งในงานมวยโลกพระเจ้าตากกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ หมวกกันน็อกอินเด็กบริษัทแอคคอร์ดพีเวลจำกัด 1999 ยาหม่องสมุนไพรโพดาว ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อ มีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูล โรงพยาบาลตากสิน กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ลุ้นกันต่อครับยก2ครับการชิงแชมป์ว่างรุ่นฟลายเวทของ ABF นะครับ ABF เป็นสถาบันที่เกิดมาแล้ว5 ปีนะครับ แล้วก็มีแชมป์เป็นนักชกที่มาจากหลากหลายเลยนะครับนักชกอิตาลีฟิลิปปินส์ก็เคยเป็นแชมป์สถาบันนี้นะครับ วันนี้มา ลุ้นและให้กำลังใจนักชกไทยครับมรกต จากบุรีรัมย์ครับเดินเบียด ยิงขวา กระดูกชั่วโมงบินเป็นรองนะครับในแบบมวยอาชีพ เพราะว่านักชก อินโดนีเซียรายนี้เนี่ยต่อยมาเกือบ40 ไฟต์เลยนะครับมวยอาชีพ แล้วก็ปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาทั้งนั้นนะครับ รางวัลพิเศษก็เหมือนเดิมครับในห้างเชิดชัยบุญญนันท์ครับเสือ11 ตัว ก็พร้อมที่จะแจกอยู่แล้วนะครับคุณอมรินทร์พรประธานด้วยครับ มีมวยที่ไหนก็ไปทุกที่นะครับในห้างเสือ11 ตัวกับคุณอมรินทร์พรประธาน แล้วก็จะมีเงินรางวัลพิเศษครับมอบเป็นกำลังใจให้กับนักมวยไทยนะครับ ต้องชนะนะครับ วันนี้มรกตเข็มขัดเส้นที่2ในชีวิต ค่อยๆเดินเข้าหาครับแยบซ้ายนำไปก่อนซ้อมอยู่ที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ฮุกซ้าย ช่วงปลายยก2ต่อยขวา สวยครับชุดนี้ ยังไม่โต้ครับอีโดอังโกโรหมดยกก่อน นี่นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ในมหกรรมมวยโลกเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับจัดเป็นประจำทุกปีนะครับโดยคุณลูกเกดรัชพรวงศาโรจน์ครับทายาท นักชกไหว้ครูสวยนะครับกิ่งทองพออริพายเชิญคุณลูกเกดครับ
ขอขอบคุณบริษัท KPN Motor Car จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถแท็กซี่ป้ายแดงทุกรุ่นแบบ VIP พร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ทุกรถทุกรุ่นสนใจโทร 085-332-4449 หรือที่ Facebook KPN Taxi VIP ขอขอบคุณบริษัท KPN Auto Thai จำกัด ผู้จำหน่ายยางรถยนต์รายใหญ่พร้อมบริการส่งทั่วประเทศ หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0917976999 หรือที่ Facebook KPN Auto Thai ขอบคุณพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ท่านกอบการวัฒนวรางกูล ท่านสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับรางวัลพิเศษมาแล้วนะครับกำลังใจ ให้กับนักชกไทยครับ ในห้างเสือ11ตัวครับในห้างเชิดชัยอื้อบุญยนันท์ ไม่ว่าจะชนะน็อกหรือชนะคะแนนนะครับมอบทันที 3,000 บาทครับมรกตเดินยิงหมัด 1-2 เอาแล้วครับ อีโดอังโกโล จากอินโดนีเซีย แม่ท่าทางแกก็ <laughs> ไม่เบานะครับดูแล้ว โอ้โหก็เคยเดินทางมาชกที่เมืองไทย 3-4 ครั้งแล้วนะครับรายนี้ก็คงจะคุ้นกับเมืองไทยแล้ว เดินลุกไล่เข้าใส่มรกต ขยับเข้าหาครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4นะครับ ของมรจพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงตัดซ้ายลำตัวครับ เดินลุกหนักขึ้นครับซ้ายลำตัว2ที อีโดอังโกโลยังรับอยู่ครับยังไม่ตอบโต้ วนไปรอบไปที่อัดขวาครับเข้าลำตัวโอ้โหเต็มๆเลยครับหมัดนี้ ยังทนอยู่ครับ อีโด ต่อยขวาโต้มา เป็นเข็มขัดเส้นที่2ครับของมรกต จะได้หรือเปล่าครับต้องลุ้นนะครับวันนี้ เจอนักชกประสบการณ์สูงโอ้โหต่อยขวาฮุกซ้ายครับสวยครับ เดินเข้าหาอีก ไปสุดท้ายต่อยที่สมาคมชาวปากใต้ครับขวาเข็มขัดแชมป์ไป1เส้นแล้วแม่ดูลีลาไม่เบาเลยนะครับรายนี้โอ้โหมีขู่ด้วยหมดยกก่อนครับ ครับกลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวถนนลาดย่า 18 นะครับเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร เชิญคุณลูกเกดครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
ขอขอบคุณน้ำมันปาล์มตาพึ่งวันนี้นำเอาสินค้ามาจำหน่ายในงานเทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินมหาราชในราคาถูกเชิญหาซื้อได้เลยนะคะ คุณอัครพัฒน์ตั้งตรงจิตยาดมสมุนไพรเชอเอมหอมชื่นใจจากสมุนไพรไทยแท้ๆจากธรรมชาติ ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ในห้างขายยาตราเสือ 11 ตัว น้ำมันเครื่องเวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย ท่านสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบก ฝากเตือนประชาชนในช่วงปีใหม่นะคะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ
ชมกันต่อยก 4 ครับมรกต Patanakan Gym ชิงแชมป์ ABF ครับที่ว่างรุ่นฟลายเวท กับอิโดอังโกโลนักชกจากอินโดนีเซีย ค่อยๆเบียดเข้าหาครับ มรกต โยกซ้ายโยกขวาครับ วัดระยะก่อนแล้วก็ออกขวา วัดระยะครับดันออกไป โต้มาครับอังโกโล ประสบการณ์สูงครับรายนี้ ต่อยระดับ เด่น900,000ครับยอดมงคลโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาครับ ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาโชคโชน วันนี้มาเจอเด็กหนุ่มครับมรกตซึ่งกำลังสดเลยครับต่อยขวาต่อยซ้ายโอ้โห เอา รองพิเศษก็เหมือนเดิมครับในห้างเสือ11ตัว ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ครับมีมวยที่ไหนไปทุกที่นะครับในห้างเชิดชัย แล้วก็มีรางวัลพิเศษด้วยมีของแจกด้วยนะในห้างเชิดชัยเนี่ยวันนี้ถ้าชนะก็รับไปเลย 3,000 บาท เบียดดีครับ มรกต ยังหาจุดโฟกัสไม่เจอครับ วัดระยะต่อยขวาไม่โดนโอ้โหหลบทันครับ อิโดอังโกโลกรรมการเตือนนิดนึง แต่นวมกันครับ แยบซ้าย ฮุกซ้ายลำตัว อังโกโลยังไม่โต้นะครับนานๆถึงจะออกมาสกัดแยบซ้ายเข้าไป 2-3 ทีครับ เบียดดีครับช่วงปลาย ใครจะได้ อังโกโลเดินบ้างครับเดินบ้างครับต่อยขวาโอ้โหไม่โดนครับหลบทัน กลับมาบรรยากาศสดๆนะครับ มหกรรมมวยโลกเทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินครับฉลองวันปราบดาภิเษก คู่เอกครับมรกตชิงแชมป์กับ อังโกโลครับเชิญคุณลูกเกตต่อครับ
ลูกหมากเจ็ตฝากบอกว่าผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ติดต่อซื้อสินค้าได้ที่โรงงานบจก.พาร์ทโซนประเทศไทยบจก.ยูนิบ็อกไทยแลนด์บจก.ไทยยงอินเตอร์ออโต้เทรดบจก.ธนทรัพย์กลการ PMG Motor 1991 จำกัด บริษัท NJ Automobile Parts จำกัด คุณณรงค์ว่องประเสริฐการ บริษัททวินสเปเชียลจำกัด ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อ มีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูล ดร.พรชัยมงคลวณิชอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม อธิบดีอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากร กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ลุ้นกันต่อยก 5 ครับ รองพิเศษก็มีเพิ่มครับคุณอาคมอัครวัฒนวงศ์ครับมอบให้กับผู้ชนะ 2,000 บาทนะครับ เพิ่มเติมจากในห้างเสือ11ตัวที่มอบให้ก่อนหน้านั้น 3,000 นะครับ ไม่ว่าจะ น็อกหรือคะแนนนะครับ เดินอีกครับมรกตแม่ต่อยค่อนข้างยากครับเพราะว่าอังโกโลนั้น ไม่อยู่นิ่งครับเป็นมวยสองการ์ดด้วย ประสบการณ์เขาสูงกว่าเราครับ โอ้โหขวาต้องระวังด้วยครับ มรกตใช้ความสดบทอีก เบียดนี่ครับ ขยับหาจังหวะ ไม่อยู่นิ่งครับไม่เป็นเป้านิ่ง ยับซ้ายรบกวนด้วยอังโกโล วนมาครับฮุกซ้ายไม่ถึง ต่อยขวาครับ <laughs> แม่แกชูมือชูไม้บอกคงจะบอกว่าไม่เท่าไหร่นะครับให้เข้ามาอีกครับมรกตลุยเลย อัดเลยครับ แบบนี้อัดเลยครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยมรกตลุยเลยครับ โอ้โหยังมีโต้อยู่ อังโกโล ใครจะได้ครับปลายยก5ขยับอีกหมดยกก่อนครับ
ท่านดร.พยุงศักดิ์จันทรสุรินทร์ค่ะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามและนั่นก็อาจารย์เจริญทั่งทองนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนวลดรดิตตามด้วยอาจารย์ประวิทย์ใจห้าวค่ะ
ก็เป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับดร.สนั่นรัศมีด้วยนะครับวันนี้นั่งชมอยู่ที่ เวทีประธานนะครับเชิญคุณลูกเกตต่อครับ
ขอกราบขอบพระคุณคุณธนานุวัฒน์พงเดชาตระกูลผู้อำนวยการกศน.จังหวัดมหาสารคามผู้สนับสนุนใหญ่เช่นกันนะคะกราบขอบพระคุณคุณธนานุวัฒน์พงเดชาตระกูลผู้อำนวยการกศน.จังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างสูงนะคะ สยามรัตนาซุปเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ได้เอาขนมปังสังขยามาแจกกว่าหลายร้อยกล่องเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงขายขนมปังสังขยามากว่า50 ปีโทนับเย็นเตรกไบโซแลกคุณสมควรโอบอ้อมลำพงโอบอ้อมอุตสาหกรรม1994จำกัดวันนี้ท่านก็ได้เอาเครื่องเสียงมาช่วยจากนครสวรรค์เลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะคุณจุลานัทจงสมชัยเจริญไทยสุกี้เจ้าเก่าค่ะ
ครับยก6ครับมรกตกับอิโดอังโกโล ไทยกับอินโดนีเซียเข็มขัดแชมป์ ABF ครับจะไปอยู่ที่ใครครับ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับยก6ยังไม่มีนับเลยนะครับ ยังตอบโต้ได้ดีครับโอ้ยต่อยขวาลูกนี้ ไม่ถูก มรกต เดินอีกครับ วันนี้มุ่งมั่นมากครับเพื่อที่จะกระชากแชมป์เส้นที่2ให้ได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ของ WBA เอเชียครับรุ่นฟลายเวท วันนี้มาชิงอีกหนึ่งเส้นครับต่อยขวาลำตัว แม่รางวัลพิเศษนี่รออยู่นะครับ ในห้างเสือ11ตัว คุณอมรินทร์พรประธานก็พร้อมที่จะแจกอยู่แล้วนะครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับมรกต ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่นะครับ สุดท้ายก็โชว์ฟอร์มได้สวยในการชกที่สมาคมชาวปากใต้ครับ ต่อยขวาอีกทีนึงโอ้โหเสียงดังมากๆเลยหมัดนี้ ยังทนอยู่ แล้วก็สู้ด้วยนะครับอังโกโล มีจังหวะก็รอที่จะบวกรอที่สวนนี่ครับสวนหมัดชุดออกมา ของเรา หลบไวครับหนีไว ยับซ้ายหมดยกพอดี ครับบรรยากาศก็สบายๆนะครับวันนี้แฟนหมัดมวยมากันล้นหลามเลยนะครับเพราะว่าที่นี่มีการจัดแข่งขันชกมวยกัน2วันติดเลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับในมหกรรมมวยโลกเทิดพระเกียรติพระเจ้าตากสินมหาราชครับเชิญคุณลูกเกดต่อครับ
ขอขอบคุณคุณสมเจต วุฒิเลิศเจริญวงศ์ค่ะวันนี้ท่านได้นำเอากุญแจลูกหมากเจ็ตมาแจก 1,000 อันค่ะคุณประดิษฐ์อ่อนรักนายกสโมสรรอตเตอรี่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีน้ำมันปาล์มตาพึ่งวันนี้นำเอาสินค้ามาจำหน่ายในงานราคาถูกหาซื้อได้นะคะคุณวิชัยมงคลวัฒนากุลคุณอาคมวัฒนะอัครวงศ์ค่ะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
โอ้โหครับยกนี้มันเลยครับ ได้น้ำได้ท่าออกมาแลกกำปั้นกัน รัวกันเป็นชุดๆเลยครับ แต่ก็ยังไม่ได้ หมัดที่ออกไปนี่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ มรกตฮุกซ้าย เบียดอีกอัดลำตัวแม่ลำตัวนี่ไม่ค่อยดีครับ นักชกอินโดนีเซียทำท่าจักรจี้โอ้โห ยังมีหมัดสวนออกมา ต้องระวังด้วยนะครับโยกเข้าหา ยับซ้ายนำไปก่อนอัดลำตัว ยกนี้ดูอ่อนลงไปครับ อิโดอังโกโร ยกที่7นะครับยับซ้ายต่อยขวาไม่ถึง ค่อยๆเบียดเข้าหา ฮุกซ้ายลำตัว ต่อยขวาโอ้โหเต็มๆครับหมัดนี้ขวาย้ำไปอีกทีหนึ่ง เก็บอาการอยู่ครับอังโกโร ยังโต้ไม่ได้ครับ แยบซ้าย แม่แกเป็นมวยที่ต่อยยากครับเดี๋ยวกาดซ้ายเดี๋ยวกาดขวา แล้วก็มีการมีลีลาด้วยนะครับ ต่อยขวาไม่ถึงครับ หลบทัน กาดซ้ายออกบ้างอังโกโล ขยับ จะออกไม่ออกครับ มรกตต่อยขวาได้ไปทีหนึ่ง ชิงจังหวะอยู่ครับกลางเวทีต่อยขวาไม่ถึง ช่วงท้าย ยก7ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ หมดยก กับภาพตัดมาที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ คุณลูกเกดเชิญต่อครับ
ขอขอบคุณพระท่านกอบการวัฒนวรางกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอธิบดีอนันต์ชูโชติผอ.ปกรณ์พรพิสุทธิ์ผู้อำนวยการสังคีตกรมศิลปากรนายยุทธนาป่าไม้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองสานคุณอัครพัฒน์ตั้งตรงจิตยาดมสมุนไพรตาเชอเอมหอมชื่นใจจากสมุนไพรไทยแท้ๆจากธรรมชาติวันนี้เอายาดมมาแจกถึง500อันเลยค่ะกราบขอบพระคุณคุณอัครพัฒน์เป็นอย่างสูงค่ะในห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ในห้างขายยาตราเสือ11ตัวค่ะ
ในห้างเชิดชัยเอื้อยุนวันก็ยังมีห้างเฟื่องทองสระบุรีเลยนะครับ โดยเฮียเต่านะครับแล้วก็ยาแก้อาจารย์เสือ11ตัวมอบให้มรกต 3,000 นะครับโอ้โหต่อยขวาลงไปเลยครับ มาเด็ดขาดมากครับบัตรนี้ของมรกตครับ ต่อยขวาเต็มๆชายโครงเลยลงไปนอนร้องด้วยความเจ็บปวดครับกรรมการพงศักดิ์แป้ละม่อมนับ ลุกไม่ลุกครับตอนนี้วัดเลยครับลุกไม่ลุกท่าทางจะไม่ลุกแล้วครับ พี่เลี้ยงออกไปก่อนครับพี่เลี้ยงครับให้กรรมการนับก่อนไม่ไหวครับนับถึง10ครับ จบข่าวช่อง11ไปเลยนะครับมรกตโอ้โห ซัดหมัดนี้เข้าไปเต็มชายโครงเลย แม่เด็ดขาดมากครับนักชกวัย23 ปีจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ คว้าเข็มขัดแชมป์เส้นที่2ในชีวิตนะครับดูภาพช้าๆอีกครั้งนึงครับ อัดขวาเข้าชายโครงครับโอ้โหเต็มๆเลยครับ ลงไปนอนร้องด้วยความเจ็บปวดเลย งอขี้ก้องไปเลยครับโอ้โห หมัดนี้ เด็ดขาดมากครับ ดูกันให้เต็มๆอีกทีครับดูกันชัดๆครับ หมัดของมรกต หลังจากที่ต่อยสะสมมาตลอดนะครับ น็อกยก8ครับ พักโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
พี่นนท์เฮียคงมาแจก 2,000 ต้องบอก
ครับคุณผู้ชมครับดวลกันมาจนถึงเวลา1นาที5วินาทีของยกที่8นะครับชัยชนะก็จบลงอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยการชนะแบบน็อกเอาท์นะครับและผู้ชนะในวันนี้ก็คือนักชกทางด้านมุมแดงครับ Morakote Patanakan Gym สามารถ คว้าเข็มขัดแชมป์ สหพันธ์มวยแห่งเอเชียมาได้เป็นเข็มขัดแชมป์เส้นที่2นะครับของมรกตครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านดร.พยุงศักดิ์จันทรสุรินทร์ครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามนะครับและท่านดร.สนั่นรัศมีครับท่านประธานมูลนิธิแสงสุรศักดิ์นะครับได้ร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับ Morakote Patanakan Gym ครับ นักชกหนุ่มวัย 22 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอเสียงปรบมือให้กับ Morakote Patanakan Gym ครับ ครับเป็นแชมป์เส้นที่2นะครับ